จุดต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการภูธรพวงศรีผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุดศรีวิทยา และท่านผู้อำนวยการ
เสียงคือแตก
เอ้ย วันเอ๋ย วันที่กำหนดการ ฌาปนกิจโต คนที่เมโสตรงสักแล้วมี ตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเด้อน้องพี่ อยู่อำเภอสนม ตำบลเพน อยู่ทั่วบ้านของเราต้องและพี่น้อง ฟังลงลงเออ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  เออ เออ เมื่อสงครามเอ้ย ไปถึง สู่สวรรค์เสา เออ เออนี่ละคนเอ้ยปานเห็นมาจากตรงบ้านทงกุลาหลวงเด้อ ฟังเสียงลำคงจำได้มาหาเด่นคนมาคงที่ก็ไม่ได้น้องไม้มันเป็นสุนต้น ผู้จะไปเวียนจากเขตคฤหาสน์ ปฏิบัติของท่านคนเกิดเสียงลำกองมหาเด่นคงสางพงมาจากบ่หอมมนเดินคนคน ก่อนไปยังไปโนกาตั้งแต่โดนอยู่ทาง บ้านนี้มาจากตรงบ้านทงกุลาหลวงเด้อ พี่น้องเอ้ยบ้านไม่ใช่บ้านเด่นเด้ออยู่อำเภอปทุมรัฐเมืองร้อยเอ็ดแถวไก่เด่นกวางเมื่อนี้พระจัดงานฌาปนกิจศพพร้อม คุณแม่เสาทวีศักดิ์วันนี้บานเย็นก็มาห่วมเด้อทานเอ้ย
บานเย็นอ๋อ
เมื่อนี้มาหอดแล้วก็ขอน้อมเอ้ยนมัสการ
บรรดาแก่นเนาะ
สาธุเด้อคณะสงฆ์ทุกทุกท่านกับผู้ใหญ่ประธานสงฆ์เด้อทานเอ้ยพระเถระนกเถระพ้องกับหัวตัวนอนเรียกกันนอนเมื่อไหร่สวัสดีเด้อทุกท่านมาจากหลายหมู่บ้านเลยมาร่วมทรงสการเด้อทานเด้อ
เพิ่นเพิ่นซื้อหยังก่อน แม่บานเย็น
มาอะไรก็เจ้าที่มาส่งให้ถึงจุดเด้อทานเอ้ยผู้มาเมาแต่โดนดาจะเกิดมาให้จำไว้ในประวัติอ่านเป็นหูอยู่มาโลโลกันทั่วเด้อทานเอ้ย
มีองศา
คือคุณแม่เสาทวีศักดิ์นี่ละ เกิดเป็นลูก เกิดอยู่บ้านหนองละคร
เด้อ
เกิดเป็นลูกที่พอหากับแม่หมอ เก่ง จันแจงเด้อพี่น้อง เกิดน้ำกันห่วมท้องแปดคนร่วมห่วมกันเด้อทานเอ้ย
กระดาวเหรอ
ลูกแปดคนว่านั่นที่เกิดห่วมมานำกันเด้อทานเอ้ย คนที่หนึ่ง คือแม่เสาคนนี้ผู้ไว้โดนนี่ละทานพวกพี่น้องทุกทุกท่านได้มาร่วมทรงสการเด้อทานเอ้ย และคนที่สองคือนายเพียง จันเจง นั่นก็เสียชีวิตจากไปซะแล้ว คนที่สามก็คือนายพิมพาจันเจงนั่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วเด้อทาน คนที่สี่นางสุวรรณาโปยต้นก็ยังมีชีวิตอยู่ดีสบายบ้าน คนที่ห้าก็คือนายสุนันท์จันเจง นั่นยังมีชีวิตอยู่ดีเด้อตอนนี้ คนที่หกคือนางทิพย์จันเจงนั่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วเด้อทาน คนที่หกก็คือนายบุญทันจันเจงนั่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วตอนนี้ คนที่แปดนายบุญเพ็งจันเจงเด้อเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่ดีสบายบ้าน คุณแม่สาวคนนี้แม่นไผไผก็คงโหอยู่มาโลโลกันทั่วเด้อทานเลย ได้สมรสครั้งแรกได้สมรสกับนายจรัญ มีบุตรคนหนึ่งนายจรัญเพิ่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วเด้อท่าน ต่อมานี้อีแม่เสาได้สมรสกับนายสิงห์ทวีศักดิ์ ซึ่งท่านก็มีลูก ลูกติดภรรยาเก่ามาตั้งห้าคนให้จำไว้ พี่น้องเอ๋ ย คนที่หนึ่ง คือนางมีทวิศักดิ์สมรสกับนายเขา พวงโอนนั่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วตอนนี้ คนที่สองพระอธิการทองดี ธนปโมเจ้าอาวาสวัดบ้าน หนองละครท่านก็มรณภาพแล้วเด้ออ่านให้เจือเอาเด้อทานเอ้ย แล้วก็คนที่สามนายทองสุข ทวีศักดิ์สมรสกับนางเต กาลเกตมีภูมิลำเนาอยู่บุรีรัมย์กันเด้อทาน คนที่สี่ก็คือนายทองใสใสทวีศักดิ์ สมรสกับนาง ทองสม ทวีศักดิ์ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านบัวงาม ตำบลแล้วอำเภอโนนนารที่จำเอาเด้อทาน แล้วก็คนที่ห้า นางทองใจ หัตถุ ยวัฒน์สมรสกับนาย สมรสกับนายไหม ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองละครเด้อพี่น้องให้จำไว้ผู้สุคน หลังมานี่ก็มีบุตรร่วมกันกับอีโพนี่สี่คนให้จำไว้ พี่น้องเอ๋ย คนที่หนึ่ง ก็นายหัสจรรย์ ทวีศักดิ์ นั่นก็เสียชีวิตจากไปแล้วเด้อท่าน คนที่สองนางศรีจันทวีศักดิ์สมรสกับนายสุนทรเรื่องนั้น มีบุตรร่วมกันสี่คนให้จำไว้ พี่น้องเอ๋ย คนที่สามก็คือนางสุวรรณทวีศักดิ์สมรสกับนายปฏิภาณศรีเนตรมีบุตรร่วมกันสองคนเด้อพี่น้อง ลูกของเจ้าอีแม่เสาเด้อทานเอ้ย คนที่สี่พระมหาเสา สีหสุวรรณ พุทโธ ทวีศักดิ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสบ้านพันศรี อำเภอศรีขอรภูมิ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งพระเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ที่จำเอาเด้อท่าน พี่น้องเอ๋ย แล้วต่อมามีลูก มีลูกบุตรบุญธรรมอีกคนหนึ่งก็คือนายกมล คือนายนายกมลมงคลราชการบำนาญ เป็นนายกสมาคมพุทธศาสตร์อยู่อำเภ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องลูกของเจ้าอีแม่เสาเด้อทานเอ้ย พี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี้ปกติอีแม่เสาคนนี้เพิ่นเป็นคนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ไมตรีมีเมตตาปราณีต่อหมู่คนชาวบ้านศาสนาอารมณ์บ้านทางวัดว่าก็บ่ปล่อยพอตักบาตรจากน้ำท่านเข้ากันวัดเพิ่มถึงยามเช้าก็เข้าวัดจังหัน ถึงยามสวยก็แต่งเพลงคุณธรรม นำพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรน้อยใหญ่สอนลูกหลานลูกเต้าให้เขาให้แต่สิ่งดีเด้อทานเอ้ยการเวียกบ้านว่านี่หรือเวียกให้หน้าสวนที่แม่เสาคนนี้เพิ่นเป็นคนอดทนแดดฝนบ่เคยท้อ อดทนหนาวอดทนร้อนกะนาต้องบ่ได้อยู่น้ำก็เอาเบาก็สู่บ่เคยอ่านเรื่องเหตุงาน ด้านสังคมเนี่ยการต่างต่างบ่เคยขาดเป็นงานว่างานวัดที่ประเพณีบ้าน งานเป็นตายได้ผ่านมีงานหยังก็ไปซอยเป็นงานเล็กน้อยก็เห็นหน้าอยู่ว่าเศร้าเดี๋ยวนี้ลูกและเต้าก็มีครอบมีครัว ได้มีผัวมีเมียเป็นฟังฝาเป็นเฮือนแล้วบัดนี้สังขารคอยหดหายใจเจอีแม่เสาเอ้ย ได้แปดสิบปลายมาแน่มีอาการป่วยไข้อยู่ในเนื้อก็สบายเนาะแม่น้อง แล้วก็ดีหลายๆมันหูทรงว่าหาเห็น โลกชนะมาถึง แม่เสาเอ้ยโลกชรามาถึงมันสิหายากินก็บ่เศร้า กินยาหยังก็เลยจ่อยอยู่จังไรแล้วล่ะแม่โลกชรามาถึงแม่นสิไปหาหมอ หมอก็ซอยบ่ได้มันเอาไว้ก็บ่ซอย โลกชรามาถึง วันที่สิบกรกฎาคม แต่เลยนอนสงบนิ่งไปบ่กลับหลับบ่ตื่น เมื่อบ่มีมือหนีบ่พ้น เลยไปจอยแม่เอ้ย แม่เอ๋ยพวกพี่น้องนั่งเดินหาทุกเสาคำ เมื่อนี้พระอาจารย์มหาเสา ศรีหสุวรรณพุทโธ เอิ้นบานเดินมาลำส่งวิญญาณให้เจ้าได้ไปบุญสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ กำหนดการนี้บำเพ็ญได้การกุศล ฌาปนกิจศพ ที่แม่เสาพระวิสากุจากเงยแล้ว แต่เมื่อโอ้ใจแก่พวกลูกหลานว่าสิได้เป็นคน แต่เลยภาวนาลาสังขารดวงวิญญาณจากแล้วจากเจ้าบ้านพ่อเมียเขา จากพระเจ้าพระเจ้าไปเมื่อบ่มีกลับมาแน่นอน และฉันอาเลยรับจากหมู่เขาเจ้าบ้าน หายจะอะไรเจ้าหมดทุกคนเกียงอ้อยอ้อย น้ำตาไหลลังย้อย อะไรเจ้ากองน้ำตาได้แม่เด้อ บัดนี้แหละเมื่อลูกหลานเจ้าได้ห่างไกล หนี ของชีวิตเอินที่ห่างไกลไกลกวง ไปสู่ของสวรรค์ฟ้าแวหาหนทางอีแม่เสาเอ้ย เจ้าแม่คนก่อสร้างโอ้ย แล้วอวยละ สาธุ เอ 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 ให้วิญญาณที่แม่เสานั้นได้ขึ้นชั้นฟ้าไปอยู่บ้านแดนสงบได้แม่เดิน สัมปดายาวปันดาวดึงสัน ไปสวรรค์ฟ้าแล้วเจ้าที่แม่เสาพระวิสัทเอ้ย บ้านที่เจ้าหมายใจ ยกมือกายได้ มาอ้อมกันตัวแซว ไปสู่ป่าโลกแล้วจะได้ห่วงงอทางหลังเด้อแม่เอ๋ย ลูกหลานยังทั้งเบิดสิเบิ่งกันบอกเอมา ถึงเจ้าเอ้ยสงสารยังยังเอาไว้แน่ให้เป็นห้องอับแท้ บุญเจ้าบอนที่ทำแน่เด้อ สาธุเด้อ เอ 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 อันวิญญาณเจ้าไปตกอยู่ต่ำตกความทุกข์ให้คนทุกข์เอ้ยเศร้าเอ้ย ตกความทุกข์มีสุข
ท่านอธิบายไม่วางกันทุกคนแต่ถ้าดอกไม้จันทร์ไม่พอขออนุญาตใช้ธูปแทนดอกไม้จันทร์ไม่พอก็ขออนุญาตใช้ธูปแทนได้โยมเด้ออนุโมทนาขอบคุณประกาศประกาศอนุโมทนาช่วยโยมนิดนึง อนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณท่านกำนันอนุโมทนา ขอบคุณสาธุขอบคุณมาก อนุโมทนาด้วยทุกท่านที่มาร่วมด้วยกันขอบคุณมากพระอาจารย์ขอบคุณมากพระอาจารย์ขออนุญาตนะครับ
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เออ ที่ดูหนังยังดีเลย <laughs> กางเต็นท์เอาสุดยอดเลย ฝนตกมาก็ได้เต็นท์นี่แหละเนาะ อืม อืม งานไร้วิญญาณของ คุณแม่ เสาทวีศักดิ์นะครับ ซึ่ง จะมีการฌาปนกิจศพในช่วงของ ค่ำคืนนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ ค่ำคืนของวันอาทิตย์ครับ ก็รอตามชมกัน เรื่อยๆนะครับ ตอนการประกอบฌาปนกิจศพในช่วงภาคค่ำนะ